อ่าคุณย่าแสงเนาะคุณย่าแสงกับหนูยิวนี่ถ้าตั้งแต่เด็กก็คือหนึ่งวันเลยนะที่อุ้มมา
เจ้า เจ้า
เติบโตมาทางด้านนี้ท่านผู้ชมก็คงจะรู้จักกันมากขึ้นแล้วแต่ถ้ายืนตรงนี้นะมองกลับไปที่เตียงทางด้านนี้แปลว่าถ้าเกิดหนูยิวไปที่บ้านก็จะต้องนอนพื้น
เจ้า เจ้าจะต้องนอนพื้น
นอนพื้นนะถ้าได้เตียงนี้ไปก็
ก็ดี จะดีมากเลย
อ่าขึ้นสบายอยู่สบายนะ
คือสบายสบายเจ้า
และคุณย่ารู้หรือเปล่าว่าหนูยิวเนี่ยเขาก็ออกไป วิ่งด้วยแขนของเขาอะเพราะฉะนั้นไอ้ชุดออกกำลังกายต่างๆอันนี้ก็จำเป็นกับเขาด้วยแล้วก็เขาก็ไปวิ่งคุณย่ารู้ใช่ไหม
ก็จะเป็นจะทราบ
อ๋อ
อยาก
ไปช่วยคนอื่นอีกอ่ะอ่ะเคยเคยไปอะไรนะครับ
เคยไป เคยไปส่งอยู่
อ่าส่งให้
ตอนที่อยู่ตอนที่อยู่
จะไปวิ่งอย่างนี้เหรอ
จะจะไปวิ่งแหละ
ไปส่งครั้งแรก
ไปส่งครั้งแรก
เออคือยังไงหนูยิวคือยังไงล่ะ
ก็ครั้งแรกก็คือไปวิ่ง
อืม
คือตอนนั้นยูไม่เคยวิ่งเลย
อืม
แล้วยูก็สมัครเอง แล้วเป็นงานวิ่งของ
มันมันเกิดที่ไหนล่ะตรงนั้นสถานที่วิ่ง
อ่า เป็นของโรงพยาบาลนครพิงค์ค่ะ
อ๋อใกล้ๆใกล้ๆที่เชียงใหม่
คืออยากไปวิ่ง เพราะว่าเรามีแรงบันดาลใจไง
แล้วแล้วคุณย่าไม่ตกใจเหรออ้าวแล้วหนูเป็นอย่างนี้แล้วหนูจะไปวิ่งยังไงใช่ไหมถามใช่ไหม
ย่าไม่ตกใจตอนที่จะไปอ่ะไม่ตกใจ
อ่าทำไมครับเพราะว่าอะไรอ่า
แต่ตอนที่ นั่งรอยิว ยิวเอ้ยยิวไม่เข้าเส้นใจไปล้มหรือไปเป็นอะไร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปรออยู่ที่เส้นชัย
เออนั่นแหละรอ
อ๋อคือวิ่งก็ไม่ไม่ว่าอะไร
เออไม่บ้า
เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะมาสักที
เมื่อไหร่จะมารอคนอื่นก็วิ่งมากันหมดอะมามา
อ่าแล้ว
มาหลานมามา
อ่าแล้วก่อนวิ่งย่าย่าไม่ห่วงว่าเขาจะต้องเหนื่อยเมื่อยแขน
ก็ไม่ได้ห่วงนะมันนึกว่าจะไป
อ่า
อยู่เมินนั่นลำเดียวเนาะปล่อยแตะไปว่าแล้วรอหลานนะใจตอนนั้นใจมาดีแล้ว
ไม่ห่วงไม่ห่วงแต่ว่าเมื่อไหร่จะเข้าเส้นชัยสักทีหนึ่ง
<laughs> นั่นแหละมาหาหลานเข้าเส้นใส่
แล้วกี่กี่กี่เท่าไหร่ล่ะตกลงเข้าเส้น
โอ้
วันนั้น
ชัยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาที
ชั่วโมงครึ่งถือว่านานไหม
ใช่ นาน
นานอ๋อ
นาน เพราะว่าเป็นงานวิ่งงานแรกแล้วก็
แล้ววันแรกสุดกว่าจะออกไปแล้ววันนี้ผ่านไปแต่ละกิโล คนวิ่งธรรมดากว่าจะกว่าจะผ่านหนึ่งกิโลมันเหนื่อยมากเลยนะ
ใช่ คุณหมอบอกว่าให้ไปวิ่งเลยยิว
แล้ว
แล้วเราอ่ะก็คือกายภาพ ก็คือออกกำลังกายแขนคือแบบมีกล้ามในใจวอร์มไปแล้ว
เอาวอร์มไปแล้ววอร์มไปแล้วอ๋อ
เราทำได้แน่นอน ความเป็นจริงคือ โอ้โห มันไม่ใช่เลย คือการวิ่งวีลแชร์กับการออกกำลังกายมัน มันคนละอย่างกันเลย กล้ามเนื้อที่ได้จากการไปวิ่งวีลแชร์กับกล้ามเนื้อที่เราฝึกอะ ที่เราฝึกมันไม่พอ
อ่ะถ้าเราฝึกมันมันมันยังไงเหรอ
มันจะไม่พอค่ะ มันคือมันแค่เราช่วยพยุงตัวเองได้ แต่การที่จะไปวีลแชร์มันต้องทั้งหมด
อ่า
ทั้งบ่า ทั้งหลัง ทั้ง
แล้วตลอดเวลานะ
ใช่ แล้วตลอดเวลา
มันเคลื่อนไหวตลอดเวลานะ
ใช่แต่วันนั้นนี่ทำไม่ได้หรอกค่ะ คนอื่นมาช่วยเป็นสี่ห้าคนนู่น
อ๋อช่วยเข็นบ้างอะไรบ้างโน่นนี่อ๋อ
ใช่ ยายก็รอถือตะกร้าสีส้มรอหลานสาว ถือ
ครั้งที่สองมันต่างกันไหม
ต่างค่ะ
เข้าใจหมดแล้ว
เริ่มเข้าใจแล้วก็เพราะครั้งแรกเราไม่เคยไปฝึกเข็นเลย
โอ
ครั้งที่สองเราก็เลยไปฝึกเข็นในโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ
้
ฝึกกล้าม
เหมือนชีวิตไหม มันผ่านวิกฤตครั้งแรกมันยากสุด
เหมือนเหมือนกันค่ะ
แล้วพอมันผ่านไปแล้วอีกครั้งที่สองครั้งที่สามมันเอ๊ะ
มันจะต้องเริ่มเรียนรู้ใช่
มันได้นี่ อ๋อ
แล้วมันก็จะได้มาเอง
อ๋อคุณย่าภูมิใจขนาดไหนล่ะ
ภูมิ
เนาะ
ภูมิใจ
เนาะ
ภูมิใจ นักหนักกับหลานคนนี้ บอกว่าภูมิใจที่สุดเลย
เออ แต่ตอนที่แบบไม่สบายอย่างเงี้ยขาเขอเป็นอย่างนี้รถเกิดเหตุนี่ เสียใจสุดๆเนาะ
เสียใจ มืดหมดสำหรับย่ามืดไม่มีที่จะสว่างให้กับย่าเลย
เห็นบอกว่าขายของขายอะไรเท่าที่จะขายขายหมดเลย
ขายหมดเลย
เช่นอะไรล่ะครับ
เส้นไม้สัก
ฮะ
ย่าจะมีไม้สักในสวนในที่บ้านเก็บไว้
ไม้สักเก็บไว้ อ๋อ ขาย
ขายไม้ไผ่
เก็บไว้
เก็บไว้ขาย
ขาย หมด
ไม้ลวก
ขาย
เออของปู่ยิวปลูกไว้ให้ย่านะ
ขาย
ขายหมดเลยไม่มีจะเหลือ
อ๋อ แล้วขายอะไรอีกอะ
ขายสุดท้ายสุดๆสร้อย แขวนในคอ
ของยาอ๋อ
ทอดของย่าทอดขายให้หลานหมด
ขายหมด ทุกอย่าง
ที่นา
ทุกอย่างมาเหลือ
ดูเลย
ที่นาก็ค่ะ
ที่นาเอาที่นาด้วยเหรอ
อ๋อที่นามีสามร้อยก็ขายให้ยิวเรียนหนังสือนั้นน่ะ
ที่นา
ขายหมด
ขายหมดก็
ช่วงเวลานั้นที่ที่ขายขายเหลืออะไรบ้างล่ะ
เหลือบ้าน
ไม่เหลือเลย
เหลือแต่ ตอนยิวเรียนจะจบย่าก็ว่าจะเหลือเงินอยู่สักแสนกว่าบาทก็จะไว้จ้อยไว้จ่ายสำหรับตัวเองเนาะ
อ๋อ
พอดียิวไปเปลี่ยนแบบนี้ก็เลยจ้อยกับหลานหมด
ก็หมดอีก
หมดเลยแสนกว่าบาทนั้นหมดเลยหมด
เงินทองก็หมดอีก ก็หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นของเขยที่นาที่ดิน
เอ่อของอันนั้นขาย
เงินทองที่มีอยู่ทองเทิง
ขายทองที่มีทองเทิงขายหมดเลย
หมดเลย ของนอกกาย
มีของนอกกาย
ไม่สนใจอะ
คิดว่าหลานบัดตายก็ยังดีแล้วไอ้เนาะได้อยู่กับย่าไป
เออ เนาะเพราะฉะนั้น
ของนี้หาได้อยู่คิดคนเดียวว่าเจ้า
เออเนาะ
ย่าคือสู้กับยูแบบตั้งแต่วันแรก
อืม
จนประสบความสำเร็จจนมาถึงวันนี้อะไรเงี้ย
สู้จนนิ้ว
โอ้โฮ
สู้
โป้งไม่ดีเลย
ทำไมไปโดน
ใช่
ถัก
อะไรอะ
ถักตุ๊กตากันค่ะ
ตุ๊กตา
แต่เขาตอนทำอะไรครับ
ทั้งวันทั้งวันอยู่ในโรงพยาบาลมันไม่มีงานทำ
ก็ ตอนรักษาตัวมันไม่มี
อ๋อ
ถัก
งานทำ
อ๋อก็ทำอะไรไปก่อนเพลินๆให้มันผ่าน
มีงานทำอ๋อ
ใช่
ไป
ตุ๊กตา
ยูพอมีแบบฝีมือในการถักตุ๊กตาก็
อ๋อ
ถักตุ๊กตาขายแล้วก็
อ๋อ
เล็บแย่เลยไม่
ย่าก็ช่วย
อ๋อไปหา
ดีเลย
ให้เป็นเป็นประโยชน์ได้
ใช่เพราะว่าเอาไปขาย
อ๋อ
ในในเฟซบ้างในเพจบ้างตอนนั้นก็สร้างอย่างเงี้ยค่ะ
ตุ๊กตาตัวละเท่าไรล่ะ
สามร้อยมี
สามร้อย
อาเนี่ย
จ้า
สามร้อยก็มี
ตัวถูกๆเท่าไรครับ
ตัวถูกๆก็แบบ สามสิบเก้าหกสิบเก้า
เนี่ยกว่าจะได้สามสิบบาทสี่สิบบาทใช่ไหม
เจ้า เจ้า
โอ้มันสำคัญนะท่านผู้ชมคือเมื่อเราทำอะไรขึ้นมานะอย่างน้อยเราก็เริ่มต้น
ใช่เริ่ม
อะไรได้ที่ก็ทำไปก่อน
ก็ทำไปก่อน
เออกว่าจะได้มาก็ลำบากอยู่แล้วนะเงินทองอาจจะได้ไม่ไม่เยอะด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
บางครั้งจะเหลือสักสองร้อยบาทมีคนโทรมาสั่งตุ๊กตาดีใจรีบทำ
แต่มันไปได้อย่างอื่นนะนะคุณย่านะ
เจ้าเจ้า
ได้ความรักต่อกันนะได้ความตั้งใจได้การที่จะสู้ได้ก้าวแรกที่เดินออกไป
เจ้า
นะแต่กี้พูดถึงแม่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ของหนูยิวก็ถือว่าเกี่ยวข้องกันน้อยเลยใช่ไหม
ค่ะ เขา ก็เกี่ยวข้องกันอยู่บ้างก็ติดต่อกันไม่ใช่ไม่ติดต่อ
อืม เดี๋ยวนี้ยังติดต่อไหมครับ
ติดต่อค่ะ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่
ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณแม่ก็อยู่ไม่ตื่นเหมือนกันอยู่
อ๋อ
หมู่บ้านคนละหมู่บ้านกับคุณย่าถ้ากลับไปก็ไปหาคุณแม่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่อย่างสิ้นปีนี้คุณพ่อก็กลับมาบ้านมาเหมือนกันมา
อ๋อ
มาทำบ้านช่วยยิวเพราะว่ายิวไปทำทางลาด
อ๋อก็โอเคนะอาจจะไม่ได้พบกันทุกวันแต่ท่านก็ยังมีความรักต่อเราอยู่ตลอดเวลานะเออเพราะว่าเหตุผลแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันก็โอเคนะอย่างอื่นนะไม่ใช่คุณย่าดูแลหลานคนเดียวเนี่ยต้องมีดูแล
ใช่ ใช่ ค่ะ อ่า
เจ้า
พี่ด้วยใช่ไหม
พี่สาว
มีพี่สาวย่าอีกอะพี่สาวย่า
เจ้ามีพี่สาว พี่สาว
อายุเท่าไหร่ล่ะ
แปดสิบห้าปี
นัวดูแลระดับบนระดับล่างด้วยนะเนี่ยเนาะแปดสิบห้า
แล้วเรา
อ้าว
แล้วแล้วท่านเป็นอะไรไหมครับ
ท่านเป็นอย่างไอ้
อัลไซเมอร์
ซัมเมอร์
อัลไซเมอร์อัลไซเมอร์เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกตินะแบ่งเบากันไปเข้าใจให้ได้
ไอ้ซัมเมอร์ เจ้า เจ้า
นะก็ต้องดูแลกันไปได้ดูแลกันไปต่างคนต่างดูแล
ใช่
เจ้า
นะอ๋อคุณโบ๊ทก็จะค่อยค่อยช่วยช่วยดูแลอยู่ด้วย
ใครช่วยดูแลบ้าง
เหรอเหรอหลักๆคุณโบ๊ททำทำอะไรล่ะครับ
ดูแล
มีร้านกาแฟกับ
อ่ะแล้วก็
ร้านอาร้านกาแฟ
ร้านอาหารของแม่เขา
อ๋อร้านอาหารด้วย
ร้านกับข้าวด้วยครับ
อ๋อแล้วแล้วมาช่วยเหลือทางทางทางด้านคุณยิว
ก็จะ
ด้วยด้วย
ไปส่งตอนเช้ามาแล้วก็มาช่วยรับตอนเย็นเพราะว่าหอพักยิวกับโรงพยาบาลนะคะมันติดถนนใหญ่เลย
อ๋อ ถ้าถ้าไม่มีการช่วยตรงนี้มันมันจะลำบากหรือถ้าช่วยแล้วมันจะสบายขึ้นเช่นเช่นยังไงล่ะ
มันถ้ามาช่วยคือดีค่ะเพราะว่ามันเสี่ยงต่อรถจะชนเพราะว่าเขาขับรถเร็วมากมันเป็นเส้นหลักอะค่ะ
อ๋อ
อืมยิวก็เขียนไปโบ๊ทก็
อ๋อคือพาไปที่ตรงโรงพยาบาลไปที่ทำงานต่างๆ
ใช่ไปที่ทำงานแค่นั้นเงี้ยค่ะ
อ๋อ ทำไมคุณโบ๊ทถึงได้มาช่วยด้านนี้เกิดจากอะไรล่ะ ฮะ
ก็ได้รู้จักกันมา ดูแลกันมาพอสมควรแล้วครับผม
อ๋อ
ก็เลย <chuckles> เป็นกิจวัตรไปด้วยกัน
เขาเป็นคนยังไงเล่าให้ฟังตามนิยามของคุณโบ๊ทมองคุณยิวหน่อยสิ
เป็นคนจิตใจดีเหมือนพื้นเพทางที่เห็นได้เลยเลยครับ
อ่า
อย่างที่เห็นนี่เลยครับ ไม่มีอะไรซ่อนเร้นไปกว่านี้แล้ว
อ่า ความแข็งแกร่งของหัวใจเขาเป็นยังไงครับ
แข็งแกร่งมากครับ
อ่าเพราะว่าร่างกายเขาก็ไม่เหมือนคนอื่นแต่ทำไมเขาถึงได้มีพลังมากเพราะอะไรครับ
ครับ ใช่ พลังบวกเยอะมากครับ
อ่าสิ่งที่คุณโบ๊ทได้จากคุณยิวคือเรื่องด้านไหนบ้างครับ
ก็ แรงบันดาลใจเยอะนะครับ คือได้รอยยิ้ม
อืม
ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ กับแกเยอะ แกถึงเห็นจะนั่งวีลแชร์อย่างนี้
อ๋อ
แต่บางครั้งผมก็ไม่มีประสบการณ์เหมือนแก
เช่นเช่นยังไง
ไป อย่างทำจิตอาสาผมไม่เคยไป
อ๋อ
<chuckles>
สิ่งที่ช่วยเหลือคนอื่น
ก็ไป ครับ ใช่ครับ
อ่าเขามีจิต
จิตอาสาไป
ทางด้านนี้
สถานที่ต่าง ๆ บางที่ผมก็ไม่เคยไป แต่
เออ
แกก็พาผมไป ชวนกันไป ครับ
เหมือนผมอะผมว่าออกกำลังกายน้อยกว่าเขา
ครับ <chuckles>
เออเหมือนกัน
อา ครับ
เราเริ่มอายกันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย
<chuckles>
ใช่ไหมเราอายได้แต่เราก็ต้องรีบไปทำให้มันทัดเทียมเขาบ้างนะแต่ก็ต้องเอาเป็นแรงบันดาลใจกลับไป
ใช่ครับ ใช่ครับ <chuckles> ครับ
ผมก็ต้องไปตั้งปณิธานว่าผมจะออกกำลังกายบ้างแล้ว
<laughs>
นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นอ๋อมันเป็นอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อ้าวมาถึงทางด้านนี้พร้อมแล้วเนาะอ่านะอ้าวพร้อมเลยมาเข้าสู่เกมของเรานะครับมีอะไรก็จับมือหลานไปเรื่อยๆนะเออจับไปก่อนเลยก็ได้นะกล่องคำถามจาก เอ เอส Next G เอาละครับ ง่ายยากอย่างไรก็ขอให้ง่ายสำหรับเราแล้วกันมาเป็น ปุ๊บ อะไรฮะ
พื้นพื้น
พื้นพื้น พื้นพื้น คุณย่าคิดว่าจะ ยากหรือง่ายสำหรับคุณย่าพื้นพื้นเออปรึกษาได้ปรึกษาได้เพราะตอนนี้ยังไม่เป็นคำถาม
เดี๋ยวมันก็จะเป็นเหมือนคนบ้านเดียวกัน
อ๋อ
โอ้กลัวมันยากเนาะ
นะ
ไม่รู้ว่าแล้วแต่
อ๋อ อ๋อ
ก็แล้วแต่ย่า
กลัวมันยาก
อ่าคุณย่าว่าพื้นพื้นยากไหมจะยากสำหรับเนี้ย
หรือว่ายายจะเอา
น้อยหรือคุณคุณย่าจะเอาบนบน
บ้านพื้นพื้น
กลัวจะยาก
เอาบนบนไหมหรือเอาข้างๆหรือด้านหลัง
แล้วแต่ยายอะ จะดูจะเอานี่หรือมาเอา
ย่าเคยเคยเล่นเกมไหมเคยซื้อลอตเตอรี่เคย
เคย
สอยดาวเคยเป็น
เคยซื้ออยู่
อ๋อเหรอ
เคยเล่นอยู่
ถูกทุกงวดเลย
ไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเลยนะแล้วยังซื้ออยู่ไหม
ซื้อทุกงวดแหละ
ก็ซื้องวดหนึ่งจะซื้อใบสองใบ
อ๋อไม่ถูกเลยก็ยังซื้ออยู่นะ
ซื้อเพียอยากได้รถยนต์ให้หลานนี่แหละ
อ๋ออยากได้รถยนต์เอามาตรงนี้แหละได้เตียงเลยไม่ต้องซื้ออะไรเลยเนอะเออและอันนี้พื้นพื้นจะเลือกไหมครับเออแล้วแต่ย่า
ไม่เคยถูกเลย พื้นเนี่ยเนาะ
แล้วแต่ย่า
เอาเนี่ย
เอาเอาเลย
เอาเนี่ย ยกสูงสูงยก
ผลเจ็ดสิบกดไปแล้วปั๊บเลยเออ ก่อนกดกับหลังกดต่างกันไหมคุณย่า
จะถูกจะผิดก็แล้วแต่มัน
เออมันกดไปแล้ว
กดไปแล้ว
แล้วแต่มัน
แล้วแต่มัน
มามันพื้นพื้นจะไปกลัวอะไรเออมาพื้นพื้นโหยไอเราพูดได้เพราะเราไม่ได้เป็นคนเล่นเราเป็นเล่นทีไรนะไม่เคยถูกเลยคุณปัญญานะมาสู่คำถามแล้วมีคำถามมีอะไรที่จะเพิ่มเติมมาพื้นพื้นมันคืออะไรครับพื้นพื้นโอ้โหนี่มันพื้นถึงไหนแล้วเนี่ย
โอ้
เห็นพื้นอะไรบ้างครับ
เห็น
มีพื้นอะไรบ้างฮะ
พื้นถนน
มีพื้นถนน พื้นอะไรครับ
เป็นร่อง
พื้นร่อง หรือว่าชอบพื้นบ้าน หรือว่าชอบ
ชอบพื้นบ้านมากกว่าถนนเจ้า
มากกว่านะออกถนนไม่ค่อยได้ออกเนาะ
เจ้า เจ้า
โอ
ชอบอ้ยู่แต่ชอบอยู่บ้าน
แล้วเขาจะถามอะไรอ่ะ อ้าวสู่คำถามเลยนะครับปุ๊บ
นั่นนะอ้าว
จังหวัดครับเรื่องจังหวัดจังหวัดต่อไปนี้ถนนพหลโยธินตัดผ่านไหม
ต่อไปนี้
โอ้โห
โอ้โห คุณย่ารู้จักถนนพหลโยธินไหมครับ
ไม่รู้จัก
ถนนที่บ้านคุณย่าชื่อถนนอะไรไหมที่ผ่าน
มัน
หน้าบ้านเลยถนนอะไรอ่ะ
ในบ้านมันเป็นถนน
เป็น ถนนลูกรังถนนซอยถนนหมู่บ้านถนนที่ผ่านหมู่บ้านเออเรียกถนนเฉยๆ
ถนนหมู่บ้านถนน ที่บ้านหมู่บ้าน เจ้า
แล้วถนนพหลโยธินมันเป็นยังไงอ่ะ
พหลโยธิน
เคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยิน
เออมันเป็นยังไงอ่ะถนนพหลโยธินเป็นยังไงอ่ะแต่ถนนพหลโยธินมัน มันใหญ่นะ คุณคุณย่าว่าใหญ่ไหมครับ
คงจะย่อย
ใหญ่เนาะแล้วมันก็คงจะยาวไกลเลยไหม
เจ้า ยาวไก่
แล้วมันก็ผ่านไปจังหวัดต่างๆเยอะเลยเนาะ
เจ้า
แต่บางทีบางจังหวัดก็ไม่มีพหลโยธินเนาะ คุณย่ารู้ไหม
รู้
เออ ทีนี้แหละเขาถามว่าถนนพหลโยธิน
ยัง ยังไม้นี่มามีเนาะ
มีค่ะ
ตัดผ่านไหม
มีพหลโยธินนะ
อ้าวสี่จังหวัดนี้ทีละจังหวัดถูกสามได้เลยจังหวัดแรกครับจังหวัดอะไรครับถนนพหลโยธินตัดผ่านไหมจังหวัดอะไรครับ เชียงราย
เชียงราย
คุณย่าอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่เชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่
เจ้า
เชียงใหม่ผ่านไม่ไม่ไม่รู้เนี่ย เชียงรายรู้จักไหมครับ
เชียงรายก็เคยไป
เคยไปกี่ครั้งครับ
เจ้าเคยไปครั้งหนึ่ง
รถรถยนต์หรือว่าเครื่องบินหรือเดินไปครับ
<laughs> รถยนต์ลูกชาย
เออ
ชายพาไปแอว
เอาพาไปแอวเนอะเอ๊ะแล้วถนนพหลโยธินมันไปถึงเชียงรายไหมเนี่ย
เจ้า
มีไหมเชียงรายมีพหลโยธินไหมเอาคิดเล่นๆก่อนนะคุณยายนะ
ผ่าน
ในใจคิดว่าผ่านไว้ก่อนนะ
ผ่านเจ้า
อืมอันนี้คือแว็บแรกนะ
เจ้า
หรือจะกดเลย
<laughs>
อะไร
เดี๋ยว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 คิดก่อน
กดเลยเนาะ กดจ้ะคิดก่อน
อ๋อนั่นแน่มีเลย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 อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณย่าอะไรอะไรจะกินคุณย่าตะกาอะไรเนี่ยเคยเห็นคนจะสวัสดีในงานไหมคุณย่าเคยเห็นไหมเจ้าสวัสดีแล้วก็คนนั้นเดินเลยไปแล้วเออ
เคยเห็นเคยเห็น
เสยผมอะเคยเห็นใช่ไหมทักคนผิดอะอ้าวสวัสดีครับโอ้ เขาไม่ทักเราอะคุณย่าอย่างนี้เลยนะ ไม่กดเหรอ
ถนนเส้นนี้
เอายังไง
มันไปผ่านกูจังหวัดว่า
อืม
หืม
จะไม่ผ่านถ้าจะบ่ผ่าน
อ้าวแล้วแว็บแรกมันหายไปไหนล่ะ
บ่ผ่านจะเอาว่าแวบไปคิดพอว่าเชียงรายมันจะไป <laughs> มันจะแยกไป ทางหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ได้ไป
ผมไม่ให้ปรึกษาใครนะ
จะ คิดว่ามันจะผ่านมาผ่านนั่นนะ
เอาคิดคิดคิดกำลังกำลังตัดสินใจอยู่แล้วทางไหนมันมากกว่ากันล่ะตอนนี้
เชียงราย
ผ่านมากกว่าหรือไม่หรือว่าหรือไม่ผ่านมากกว่ากัน
ตอบ
เฮ้ย
ตอบไม่ผ่าน
เอ้ยเอ้ยไอ้โอ้ ย เพราะอะไรล่ะคุณย่าเพราะอะไรล่ะ
ที่ถนนเชียงรายมันจะมันมันจะแยกจากทางเส้นรวมเนาะ
คิดว่าคือว่าเขาจะแยกไป
เนาะ อ่าแยกไปเชียงใหม่แยกไปเลย
พอมาทางเชียงใหม่แล้วแยกไปเลยใครอยากไปเชียงรายก็หาถนนเอาเอง
เจ้าเจ้าแยก
แล้วแต่จะถึงไม่ถึงก็แล้วแต่คุณละครับ
เจ้า
แต่ถ้ามาเชียงใหม่ผมจะต้อนรับคุณละครับ
เจ้า เจ้า
ตกลงไม่ผ่านนะฮะ ไม่ผ่านนะครับเอ้าไม่ผ่านนะถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกถูกไม่ถูก
ผ่าน
ตอนแรกจะผ่านแล้วจะกดแล้วไม่เอาครับแล้วก็เป็นไม่ผ่าน ออกมาเป็นเป็น
รู้
เป็น เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บโอ้โห
โอ้
คุณย่า
ย ผ่านนะ ผ่าน
มันแวบแรกมันต้องดีอยู่แล้ว
ผ่าน
โอ้โหตะกี้มันก็ลงไปเลย ขึ้นมาทำไม เสียดายมันผ่านตรงไหนเนี่ยมันมีอะไรให้เราดูไหมหรือว่ามันมีอธิบายความไหมนี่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 
อ๋อเชียงราย
ตัดผ่านอำเภอเลยของเชียงรายเนอะ อำเภอเมืองเชียงรายอำเภอพานอำเภอแม่ลาวอำเภอแม่จันแม่สาย ในเชียงรายนี่ผ่านไปทั้งหลายจุดเลยเนี่ย นี่นี่เฉพาะจังหวัดเชียงรายเนี่ยขาวๆนี่เห็นไหม
เจ้า
ผ่านวุบโอ้โหครึ่งเมืองเราไม่ใช่คนตัดถนนนี่ ก็มาถามเรื่องถนนกับเราเนอะโอ้โหเสียดายเลย
แม่ไม่น่าเปลี่ยนใจเลยสิครับคุณย่า ดันเปิดมาพลาดไปอย่างน่าเสียดายแบบนี้ เห็นทีช่วงหน้าจะคว้าเตียงนอนกับชุดวิ่งมาราธอนไปแบบไม่ง่ายซะแล้วล่ะสิครับ
ต่อไปนี้ต้องถูกเท่านั้นจังหวัดต่อไปนี้ถนนพหลโยธินตัดผ่านไหม ลพบุรี
จังหวัด
ไม่คุ้นอะไรเลยใช่ไหมอ่ะปล่อยมือหลานมาจับมือผม มีส่งสัญญาณอะไรไหมในมือ มีไหม
อืม
เออไม่มีเลยไม่ช่วยอะไรเลยแล้วมาจับทำไมใช่ไหม เนอะ ถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกต้องถูกเท่านั้นนะครับ ปั๊บ ปั๊บ